สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับช่องแม่หมูอีกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่หมูตื่นเต้นแฮงค่ะ มื้อนี้แม่หมูมาเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะ มาเก็บเห็ดแล้วมาพ้อหิน หินอยู่ในป่านี่แหละค่ะ อยู่ในป่าเนาะค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นวัดอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอยู่ในวัดแห่งหนึ่งเนาะค่ะ แม่หมูก็ได้มาเห็นหิน แม่หมูว่ามันต้องเป็นหินที่ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนเนาะค่ะเนาะ กะซั้นบ่มีดอกไม้ธูปเทียนดอกค่ะ อันนี้แม่หมูคิดว่าต้องเป็นหินศักดิ์สิทธิ์แน่นอนเนาะค่ะเนาะ แม่หมูก็มาเห็นเลขอยู่ในหินนี่เนาะค่ะเนาะ แม่หมูก็เลยสิเอามาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วแม่หมูก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมูนี่เด้อค่ะ เพื่อแม่หมูสิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สำหรับวันที่ 16 แนวทางเนาะค่ะ สำหรับวันที่ 16 กันยายนเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันเลยเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งกับตาเลยเนาะค่ะ มันสิแม่นความแม่หมูว่าบ่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เป็นรูปเทียนรูปหยังเนาะค่ะเนาะ อยู่ในป่าเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ท่านผู้ชมสิเห็นคือแม่หมูบ่ค่ะ เพราะว่าแม่หมูก็ได้เห็นสามตัวจะๆเลยเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เป็นรูปนี่แหละค่ะ อยู่ที่ในป่าแห่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้ แม่หมูตื่นเต้นแฮงเนาะค่ะเนาะ แม่หมูก็เห็นสามตัวเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแม่หมูก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ เทิงเก็บเห็ดเทิงมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ท่านผู้ชมเห็นบ่ค่ะ ท่านผู้ชมเห็นตัวใด นี่ค่ะ แม่นบ่ค่ะ แม่หมูเห็นเป็น 030 เนาะค่ะเนาะ เห็นงามเลยเนาะค่ะเนาะ อยู่หินเนาะค่ะ ว่ามันเขียนไว้เนาะค่ะท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ ว่าถ้าเพิ่นให้โชคให้ลาภเฮาเนาะค่ะเนาะ แม่หมูก็เห็น แม่หมูก็ยังตื่นเต้นเนาะค่ะเนาะ อุ้ย หินอีหยังมาอยู่ในกลางป่าเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ มีดอกไม้ธูปเทียนเพิ่นมาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่แหละค่ะ เบิ่งจังใดก็งามงามเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ตรงกับใจท่านผู้ชมบ่เนาะค่ะ แม่หมูก็ได้นำเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ สำหรับงวดวันที่ 16 กันยาเนาะค่ะเนาะ ถ้าเพิ่นให้โชคให้ลาภแม่หมูเนาะค่ะ มาเก็บเห็ดเพิ่นขด เลียดตนซาดเพิ่นสิว่าแม่หมูเมียเท่าใดบุ เพิ่นเลยให้แม่หมูเนาะค่ะเนาะ งามปานหยังเนาะค่ะ ท่านผู้ชม มาเบิ่งไกลๆเนาะค่ะเนาะ จับหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ นี่แหละค่ะ หินศักดิ์สิทธิ์แท้แน่นอนล่ะค่ะ แม่หมูว่า กะสันบ่มีธูปเทียนบูชาดอกเนาะค่ะเนาะ แม่หมูให้เอฟซีเบิ่งเนาะค่ะ ถูกหวยรวยไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ร่ำๆรวยๆเด้อค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ชมคลิปแม่หมู แม่หมูก็ให้ท่านผู้ชมร่ำๆรวยๆเนาะค่ะเนาะ ถูกหวยไปนำกันเนาะค่ะ แม่หมูก็ขอขอบพระคุณเนาะค่ะเนาะ แม่หมูก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมูนี่เด้อค่ะ เพื่อแม่หมูจะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็อย่าลืมบอกแม่หมูนำแน่เด้อค่ะ คันว่าคันแม่หมูเห็นบ่ตรงกับท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ งามปานหยังเนาะค่ะเนาะ หินศักดิ์สิทธิ์นี่แหละค่ะ อยู่ในป่า นี่แหละค่ะ เป็นป่าเป็นดงเนาะค่ะเนาะ มาเก็บเห็ดนี่แหละค่ะว่าเนาะค่ะเนาะ คนดวงดีมาเก็บเห็ดก็ได้เลขเนาะค่ะเนาะ ได้เลขเมียซื้อพร้อมเนาะค่ะ <laughs> เป็นแนวทางเสี่ยงซื้อเนาะค่ะ ในวันที่ 16 กันยายนนี้เนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ สำหรับสุดท้ายนี้แม่หมูก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมูเนาะค่ะเนาะ เพื่อแม่หมูจะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ ร่ำๆรวยๆเด้อค่ะ มันๆสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมคลิปแม่หมู แม่หมูก็ขอขอบพระคุณเนาะค่ะเนาะ ในคลิปนี้แม่หมูก็มีแต่ 030 นี่แหล้วเนาะค่ะ มาฝากท่านผู้ชม ให้ถูกหวยกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ มันๆทุกคน คนรวยๆเฮงๆเด้อค่ะ พบพ้อกันในคลิปใหม่เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอสวัสดีค่ะ